เอาห้าสี่สามสอง
โอ้ยตัดสินใจสิได้ย้ายไกลจากวิธีลา ยังสิเดินไปหาด้วยมานี้ดวงแก้ว มันก็จำเป็นแล้วจิตใจอยากได้เพิ่นพี่เป็นผู้มีเงินโตเป็นเสื้อไพ่น้อยจ้าว่าคิดอยากเอา แก้วสิได้ล้วงเขาสู่เม็ดยอดดอยหลวงโซตกลงศิลานี้จากพระองค์ก่อนเด้อ เจ้าผู้ใส่ใจกวนสิขอลาไปก่อนพี่เอ๋ยข้าได้เป็นผู้สอน ผ่านนางแก้ว ที่เต้า พี่เอ๋ย
เจี๊ยบ
อ๋อ
มาเป็นแม่เจี๊ยบไหมเอ๋
ไม่อยากรู้แท้
เอาช่วงบ่ เอาช่วงเว้าเอาช่วงเว้าก่อนเอาช่วงเว้า
เอา บอกลองลองลองเอาคือเราดู
อุ้ย บอกวังเรื่องอะไรฟัง
เอาไก่แก้วน้ำมากกันแล้วที่ออกคือโลกไว้อย่าง
อุ้ยฉันบ่เคยบอกจักเทื่อ
เอามึงกับเว้าไป
ลำคืออะไร
ลำแล้วลำแล้วแล้วกับแก้วน้ำมาก
ลอง
อาหารราคารัตนสิริตาไทยรา
เออแล้วก่อนนี่ดู
เอา
ขอกราบท่าน
ไปดู
ฉันลอง
อาหาร
เอาซ้ำนี่
ว่ายังไง
มาค่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง
พ่อ
มาแข่งจะดีไหม
ตึงไป
อ่านระวังเลยก่อน
อาหารหันมาค่ะ
อาหังอันว่าขารัตนสินอินตาไทยราชขอกราบท่าน
เอาฉันหัว
เอาอย่าหัวที่ลา
เอาก็ลองคือแท้
ต้นฉบับของจริงเตเจี๊ยบ
กูบอกว่าให้เอาแก้วน้ำมาตอนเว้า
งั้นก็พี่โชบอก
ฉันลำบ่ได้นะ ฉันว่า
กันเดียวว่าได้เป็น
อันก่อนยังก่อนดีเด้อมักล้ำดีๆนะ
เด็กชะบุญนุ่น
เออดีชะบุญนุนคำนะ
เออเดชบุญหนุนคำเนี่ยมาแล้วเนาะ
เอาลองดูเลย
เวอร์ชันเจี๊ยบ
เอาเวอร์ชันเจี๊ยบเออ
เอาให้ดูเอาให้ดูเอาไม่โอเค
เอาเวอร์ชันแม่เจี๊ยบเลยเนาะ